สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือใช้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอในช่องทาง YouTube นะครับ ในตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยก็เป็นกรณีที่แฟนคลับเนี่ยได้สอบถามทนายวีรยุทธมานะครับว่ากรณีที่ตัวสามีเนี่ยไปแอบแอบคบหา กับหญิงชู้นะครับแล้วต่อมาสามีเนี่ยได้เสียชีวิตนะครับสามีปกปิดไม่แจ้งให้ภรรยาที่จดทะเบียนสมรสทราบว่าสามีเนี่ยเคยนะครับคบหากับหญิงชู้ก่อนมีชีวิตเนี่ยเรามาทราบตอนหลังปรากฏว่ามีลูกโตแล้วอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะฟ้องถ้ามันยังไม่เกินหนึ่งปีหรือว่าเราเพิ่งทราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะฟ้องได้ไหมเราก็ต้องดูนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสภาพบุคคลย่อมเริ่มแต่เมื่อคลอดและหยุดรอดเป็นต้นและและสิ้นสุดลงเมื่อตายนะครับแต่เราไม่ได้ฟ้องสามีถูกไหมครับเราฟ้องชู้นะครับแล้วก็ต้องอ้างนะครับ เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในขณะมีทะเบียนสมรสและก่อนที่สามีจะเสียชีวิตถ้าเราอ้างอย่างนี้นะครับศาลอาจจะรับนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าโดยปกตินะครับก็จะไม่มีใครเสี่ยงที่จะฟ้องลักษณะนี้นะครับเพราะถ้าฟ้องลักษณะนี้เนี่ย ก็สุ่มเสี่ยงนะครับสุ่มเสี่ยงนะครับว่าศาลอาจจะไม่รับนะครับอันนี้แต่ว่าถ้าใครอยากฟ้องจริงๆก็อาจจะรับไม่ไม่ได้หมายความว่าอาจจะรับก็คือหมายความว่าอาจจะต้องไปเสี่ยงเอานะครับว่าศาลจะรับหรือไม่รับนะครับอันนี้แค่เป็นความคิดเห็นว่าน่าจะฟ้องได้ในลักษณะนี้ว่าการที่เขาคบหากันเนี่ยในขณะที่ ตอนนั้นเนี่ยยังมีทะเบียนสมรสอยู่นะครับเขายังมีชีวิตกับสามีอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะฟ้องชู้ได้ถึงแม้สามีเราจะเสียชีวิตตอนหลังแล้วนะครับทีนี้ ถ้าเราอาจจะใช้คำว่าเทียบเคียงได้ไหมเราอาจจะยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งเนี่ย ก็คือเรื่องคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่สองหกหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ตัดสินไว้ว่าปี หกสิบ เนี่ยเขาบอกว่ากรณีที่จดทะเบียนหย่าไปแล้วเนี่ย ภรรยาหลวงสามารถฟ้องชู้ได้เพราะอะไรเพราะว่าแม้ขณะฟ้องหย่าจะได้จดทะเบียนกันแล้วนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่า ก่อนที่จะจดทะเบียนหย่าเนี่ยมีการกระทำละเมิดเกิดขึ้นหรือไม่สิทธิ์ในการฟ้องหย่าเนี่ย ไม่สูญเสียไปนะครับในคำพิพากษาฎีกาที่ สี่สองหกหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบ สามารถที่จะฟ้อง เรียกค่าเสียหายจากชู้ได้แม้จดทะเบียนจดทะเบียนหย่าไปแล้วนะครับ ก็จบในตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวิทย์พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ